ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าวัดป่าโนนสวรรค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ด้านหน้าซุ้มประตูก็จะเป็นช้างนะครับ ช้างเอราวัณสองเชือกนะครับ เข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดโนนสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปากทางเข้านะครับ ด้านหน้าจะมีรถแห่จอดก็เลยมีเสียงเพลงนะครับเข้ามา วัดโนนสวรรค์นะครับ บรรยากาศปากทางเข้าวัดนะครับ เดี๋ยวพารีวิวชมวัดโนนสวรรค์อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็คือปากทางเข้าบ้านเข้าวัดนะครับ ปากทางเข้าวัดนะครับ มารีวิวให้ดูวัดโนนสวรรค์นะครับ อันนี้ปากทางเข้าวัดนะครับ ขนาดปากทางเข้าวัดยังอลังการเลยนะครับ อันนี้ก็คือซุ้มประตูวัดนะครับ วัดโนนสวรรค์ วันนี้มารีวิววัดสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นวัดใหญ่มากนะครับ ซุ้มประตูก็อลังการงานสร้างแล้วนะครับ ซุ้มประตูวัด เป็นซุ้มประตูวัดนะครับ สวยงามมากครับ วัดโนนสวรรค์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด